ไทโขงช่วงนี้ครับ น้ำกะท่วม ฝนกะตกครับ น้ำกะท่วม ฝนกะตก ตกแฮงพร้อมอีกต่างหาก อยู่ทาง FM 96.5 ครับ น้ำท่วม ฝนตก ของคู่กันบ่ หรือว่าจั่งใด เห็นบ่ครับ ดูท้องฟ้า มาตามนัด ฟ้าฝน 60% ครับ ต่างคนต่างน้ำท่วม นั่งประจำเฮือนประจำบ้านประจำหอคอยของแต่ละคนแต่ละคน ช่วยเหลือตัวเองก่อน ตกแฮงพร้อมเด้พี่น้อง สังเกตเบิ่งเลย ทำไมทางนี้ก็น้ำไหลตาดๆ ครับ น้ำไหลตาดๆ ครับ แต่ละคนก็สูบน้ำออกจากเฮือนจากบ้านเจ้าของพร้อม ฝนก็ตกพร้อม โอ้ ทำไมได้บรรยากาศคัก ปิ้งปลากินข้าวทาไข่คือสิแซ่บเนาะ โอ้ นี่ทีมงานฐานทัพ 96.5 ครับ บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน นี่คือวันฝนตกน้ำท่วม ทางบ้านหม้อซอย 10 ครับ ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ จะต้องบันทึกไว้แห่งความทรงจำในรอบ 16 ปี ไทโขงวันนี้รายงาน จากทางบ้านหม้อซอย 10 FM 96.50 ขอบคุณมาก สวัสดีครับ